ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุชไอนีค่ะ
ค่ะลูกค้ามาจากจังหวัดไหน
อ่า จากนราธิวาสค่ะ
ค่ะเอ่อชื่อร้าน
เอ่อชื่อของร้านคือเป็นชื่อของคุณพ่อค่ะ รู้จักในนามร้านเบปาค่ะ
อืมค่ะร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ อ๋อเปิดตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยค่ะ ก็สามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบแล้วค่ะ
อืมค่ะวันนี้มาอบรมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ได้เยอะมาก อย่างแบบว่าสามารถที่จะไปวิเคราะห์กับหลังจากอบรมวิเคราะห์ แล้วก็เพื่อที่จะมาปรับปรุงร้าน
อือฮึ
ได้ระยะหนึ่งเลยละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจะนำความรู้อะไรไปปรับใช้ที่ร้านบ้างคะ
ได้หมดเลยค่ะ ทุกหัวข้ออย่างเช่น การจัดราคา การจัดโปรโมชั่น แล้วก็การจัดเรียงสินค้า การการสต็อกสินค้าลักษณะยังไง
อือฮึ
ค่ะ
อืมแล้วมีอะไรที่จะฝากถึงร้านโชห่วยท่านอื่นๆบ้างคะ
อืม ก็อยากให้ทุกคนนะคะเอ่อเสียเวลาไม่อยากคิดจะเสียเวลาสละเวลาปลีกเวลาที่ตัวเองมีงานอยู่หรือหรือว่าที่ทำงานเปิดร้านอยู่มาฟังอบรมเถอะค่ะเราจะได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วมีอะไรที่จะฝากถึงทีมงานลูกค้าโชห่วยบ้างคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ที่ให้ความรู้หลาย ๆ อย่างที่ต้องการซึ่งเกินคาดที่เราวางไว้ ซึ่งเดินทางไกลมาถึงพันกว่ากิโล
ค่ะ
เอ่อแล้วก็อยากจะเมื่อได้วันนี้จริง ๆ อยากได้ว่าตามค่ะสิ่งที่เราต้องการปรับปรุงเนี่ย
อือฮึ
เอ่อ ให้คำแนะนำให้มันเป็นฝันจริงเหมือนซินเดอเรลล่าได้ใส่รองเท้าไปกับเจ้าชายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพื่อเพิ่มยอดขายเพื่อให้โยชูให้อยู่ต่อไปได้อะค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ